ผู้หญิงจริงๆแล้วร้อยละ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พบเนื้องอกทั้งหมด แต่ว่าเป็นสิ่งที่โชคดี ส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เนื้อร้ายอะค่ะ เป็นเนื้อดี สาเหตุปัจจุบันจริงๆแล้วยังไม่มี วิจัยชัดเจนว่าเกิดจากสาเหตุอะไร แต่เชื่อว่ามีการเจริญแบ่งตัวมากผิดปกติของเซลล์กล้ามเนื้อในมดลูกอะค่ะกลุ่มเสี่ยงมักจะพบในผู้หญิงที่อาจจะเคยมีกรรมพันธุ์มาก่อน แต่จริงๆแล้วก็ยังไม่มี วิจัยชัดเจนรองรับว่าเกิดจากกรรมพันธุ์ เนื้องอกในมดลูกเราวินิจฉัยได้จากการตรวจภายในตรวจร่างกายอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเนื้องอกที่ค่อนข้างขนาดจะมากกว่าสามเซนขึ้นไปเราจะสามารถคลำเจอได้จากการตรวจภายใน อีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำให้เราวินิจฉัยได้ง่ายขึ้นก็คือการอัลตราซาวด์อะค่ะ อาการเนื้องอกในมดลูกเช่นปัสสาวะถี่ขึ้น ปัสสาวะกระปิดกระปอยค่ะ หรือว่ามีการถ่ายยากอย่างนี้เป็นต้นนะคะไม่ใช่ทุกคนต้องรักษาจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับอาการของคนไข้ ถ้าเกิดว่าคนไข้เจอเนื้องอกในอายุวัยเจริญพันธุ์ที่ยังไม่ได้แต่งงานยังไม่มีบุตร ส่วนใหญ่เราจะเลือกการเฝ้าระวังอาการ เพื่อติดตามขนาดของก้อนว่าใหญ่ขึ้นหรือไม่ สมัยนี้ก็มีแบบใหม่ก็คือฉีดยาไปที่เส้นเลือดอะค่ะทำให้เนื้องอกฝ่อแบบใหม่ก็คือไฮฟูก็มีก็คือทำให้เซลล์เนื้องอกมันเล็กลง หรือว่ามีการใช้ความร้อนไปเผาให้ตัวเนื้องอกมันสลายไป นี่คือวิธีที่ไม่ต้องรับการผ่าตัด การดูแลตัวเองเบื้องต้นก็ขึ้นอยู่กับว่ามีอาการหรือเปล่า คนไข้ควรที่จะติดตามอาการของตัวเอง มีอาการกดทับไหม มีปวดท้องน้อยไหม มีเลือดออกผิดปกติไหม หรือว่าก้อนโตเร็วขึ้นไหม คือวิธีการดูแลตัวเอง มดลูกคนเราอะค่ะ มีหน้าที่แค่สองอย่าง คือให้บุตรกับให้ประจำเดือน เพราะว่าฮอร์โมนของผู้หญิงสร้างมาจากรังไข่ เป็นตัวสร้างฮอร์โมนที่จะทำให้ผู้หญิงสวย ทำให้ผู้หญิงมีอารมณ์ ทำให้ผู้หญิงเปล่งปลั่งทุกวันนี้ ดังนั้นการที่ยังมีรังไข่อยู่ไม่จำเป็นต้องกินยาฮอร์โมนนะคะ